คุณสุรภา ลิ้มวรรณเสถียร สุรภา ลิ้มวรรณเสถียร คำถามอันหนึ่ง พระพุทธเจ้าบอกว่าคำสรรเสริญเป็นสิ่งชั่ว แต่เราทำงานไม่ต้องการคำสรรเสริญมาให้แก่ตัวเอง การให้คำสรรเสริญแก่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เราชั่วไหมคะ เห็นไหมความซับซ้อน ความซับซ้อนของความหมายเนี่ย มันจะต้องคม ชัดประเด็น พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าความสรรเสริญเป็นสิ่งชั่วนั่นเป็นความหมายที่ลึก ลึกและกว้าง เป็นความหมายที่ลึกและกว้าง นะ คำชมกว้างๆใครก็รู้ว่าคำชมมันก็ชื่นใจมันก็ชอบทุกคนนะ มันก็ชอบเหมือนที่อาตมาได้รับคำชมเชยเขายกย่อง ให้ได้รางวัลโลกนะรางวัลของเขาแหละของประเทศเขาเขาให้มาเขาเป็นสมาคมเขาเป็น ไม่รู้ละองค์กรหนึ่งอะ องค์กรในเกาหลีเขาให้มา แล้วก็มาถามใจอาตมา ท่านรู้สึกยังไง ใช่ว่า เฮ้ยมาสรรเสริญเราเนี่ยมันสิ่งชั่วนะให้อาตมาพูดเงี้ยเหรอ มาสรรเสริญเราทำไมมาสรรเสริญเราไม่ดีมันการสรรเสริญเป็นสิ่งชั่วเราจะพูดงี้เหรอ ถึงไม่พูดความจริงแล้วนี่ซ้อนลึกลงไป เขาสรรเสริญอะไร เขาสรรเสริญว่าเรานี่เป็นผู้เผยแพร่เป็นผู้สร้าง ให้เกิดความมีสันติภาพเขาตั้งประเด็นเป็นหัวข้อว่าอาตมาได้รับ รางวัลในประเด็นสันติภาพนำสันติภาพมาสู่สังคมโลกมนุษย์ มันลึกซึ้งมาก กว้างขวางมาก สันติภาพมาสู่โลกสังคมมนุษยชาตินี่เป็นประโยชน์ของมวลมนุษยชาติเขาไม่ได้หมายว่าเป็นคนทำเฉพาะประเทศเขาเฉพาะกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งมันไม่ใช่มันเป็นสากล มันเป็น สิ่งที่อธิบายได้ ยากเหมือนกันแต่มันเป็นมันมีเหตุปัจจัยมันมีอะไรต่างๆนานา และทำจริงขึ้นมาด้วยเกิดผลพิสูจน์ยืนยันด้วยว่ามีสิ่งปรากฏ สภาพให้เห็น ว่ามันเกิดสันติภาพโดยความหมายของคำว่าสันติภาพของเขานี่คืออะไร อันนี้ก็ต้องอธิบายกันอีกนานก็ค่อยอธิบายกันไปทีละน้อยทีละน้อย อธิบายทีเดียวอาตมาก็อธิบายไม่เก่งอีกแหละ แต่มันยิ่งใหญ่อาตมาสรุปเอาไว้นานนะตั้ง5หัวข้อเดี๋ยวนี้แถมอีก2อิสระเสรีภาพ
พระดลภาพ
พระราดรภาพ สันติภาพ สมรรถภาพ บูรณภาพ นะเป็นชื่อสุดยอดตั้งหัวข้อว่าบรมภาวะสุดยอดประเสริฐ ที่คนควรได้ นะ ทีนี้5แล้วก็เอามาแถมอีก2สุนทรียภาพกับสุญญภาพ ซึ่งเป็นตัวแกนแก่น ที่เหมือน หวังเฉาหมาหั่นเนี่ย เหมือนสารีบุตรโมคคัลลานะที่ช่วย ก้อนใหญ่5องค์ ว่าเป็นตัวที่จะ ต้องใช้นะ ต้องยังไงจะทิ้งไม่ได้นะสุนทรียภาพ ถ้าไม่มีสุนทรียภาพมันไม่ใช่ศิลปะ มันเป็นสารคดี สุนทรีหมายความว่ามันมี ความฉาบพอกของความ น่ายินดี มันเป็นจะเรียกว่าเป็นกิเลสประกอบ ก็เป็นเศษส่วนของกิเลส เติมด้วยแสงสีเสียงรูปรสกลิ่นเสียง ซึ่งเป็นโลกียะของโลกเอามาประกอบ ให้มันเป็นกระใสเป็นเชื้อให้คนเขาแตะได้ ถ้าเอาแต่ ก้อนดุนๆของสาระเดียวๆเลยเนี่ยนะมันแข็งคนก็โอ้จับไม่ติด แต่อันนี้เขาจับติด พอจับติดเขาก็จะได้เข้ามาเชื่อม เข้ามา รับซึมซับ หรือ เรียนรู้ค้นหา แทงลึกเข้าไปเอาเนื้อเอาแก่นได้ มันจะเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นแก่นแกนของสองสภาพของคำว่าศิลปะคือสุนทรียะ อาตมาแปลสุญญภาพนี่คือ สาระ ศิลปะมีสาระศิลป์กับสุนทรียศิลป์ แต่อีกสองอื่น อีกสองคู่หนึ่งก็คือสุนทรียะกับสุญญะ สุญญะนี่คือแกนแก่นของ สุดยอดนิพพานเลย สุญญะใช่ไหมเข้าใจใช่ไหมพวกเราเข้าใจ สุญญะ เป็นแก่นแกนของอีกอันหนึ่งของคู่สำคัญ สุนทรียะ นะสุนทรียะ กับสาระ สาระเขาก็แปลว่าแก่นแกนแต่แก่นแกนที่ยังไม่โพรงยังไม่ศูนย์กลางมีเนื้อ แก่นแข็งแก่นเนื้อ แต่ศูนย์นี่แก่นกลวงแก่นหมดแก่นไม่มี แต่แก่น สาระนี่แก่นมีแข็ง
แน่น
แก่นแท้เนื้อไม่มีการเปลี่ยนแปลง มีฤทธิ์มีอำนาจมีประโยชน์สูงสุด ดึงเอามาใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมด แก่นเนี่ยดึงเอามาใช้เท่าไหร่ไม่หมด มีให้เรื่อยๆเหมือนพระอาทิตย์นี่เป็นแก่นแกนของจักรวาล
ประเคราะห์นี้
จักรวาล
นพเคราะห์
ของเรา ดวงอาทิตย์ลูกนี้อะไรเงี้ยเป็นแก่นแกน เป็นแก่นที่จะ ให้เลี้ยงลูกเก้าดวงนว
นพเคราะห์
นพเคราะห์นี้นวะหรือนพะแปลว่าเก้าดวงนี้ต้น อย่างนี้ นี่ก็พยายามอธิบายสิ่งต่างๆเพราะเราก็จะมีปฏิภาณมีความเข้าใจอะไรต่างๆเพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อที่จะสรุปความเข้าใจแล้วเราก็จะรู้โอ้อันนี้ เรายังติดยังยึดอยู่อย่างไร้สาระ ก็ปล่อยวาง เข้ามาปล่อยวางแล้วเราก็จะเป็นผู้ที่ยิ่งรุ่งเรืองยิ่งจะรู้ยิ่งจะเห็น ความจริงยิ่งก็เข้าแก่นเข้ากว้าง อย่าง พิสดารยิ่งขึ้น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 อะไรอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นคนใดที่ได้สละสิ่งที่ตัวสละออกไปด้วยรู้ๆแล้ว คนนั้นจะได้สิ่งที่ยิ่งกว่านั้น ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น คุณยังไม่ได้สิ่งนั้นเพราะคุณยังไม่ได้สละสิ่งที่คุณยึด ถ้าคุณสละสิ่งยึดคุณยิ่งจะได้สิ่งนั้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น เชื่อไหม
ต้องพิสูจน์
เข้าใจไหม พิสูจน์สิ ท้ายพิสูจน์เลยเอหิปัสสิโก นะ ยิ่งเป็นนามธรรมนี่แหละ เพราะว่าสิ่งที่เป็นสิริมหามายาไหนว่าคุณสละอยู่ไงนี่คุณก็มีตรงๆนี่คุณมาสละความอุดมสมบูรณ์หรือความรวยคุณก็มีความอุดมสมบูรณ์อ่ะ อย่างนี้เป็นต้น เราก็เถียงเขาไม่ได้นะเราก็อุดมสมบูรณ์แต่เราไม่ได้ไปอุดมสมบูรณ์เศษขยะอะไรเยอะๆเราสมบูรณ์สิ่งที่ควรสมบูรณ์นะ แล้วเราก็เร่งรัดพัฒนาให้คนมาพากันมาสมบูรณ์อันนี้เช่นอาตมากำลังเร่งรัดให้มาพากันสร้างพืชพันธุ์ธัญญาหารเนี่ย อันนี้ก็ขอย้ำตรงนี้เลยนะว่าอาตมา มุ่งมั่น อยากให้พวกเราเข้าใจ อันนี้จริงๆและอยากให้พวกเราชัดเจนและลงมือช่วยกันจริงๆถ้าพวกเรานี่มีพลังงานสัมประสิทธิ์ที่เพิ่มปุ๊บขึ้นมาเนี่ย ขณะนี้เนี่ยตัวเองมีพลังงานอยู่เท่าไหร่ ในทางกสิกรรมเนี่ยนั่งอยู่ทั้งหมดเนี่ย ถ้าคุณมีสัมประสิทธิ์ในกสิกรรมเพิ่มขึ้นคนละ2 คูณ 2อ่ะ เพิ่มพลังงานขึ้นอีกคนละ2 รับรองแผ่นดิน ราชธานี Asoke เนี่ย
เขียวไม่หยุด เขียวไม่หยุด
เป็นไงเป็นไง
เขียวไม่หยุด
จะเต็มโต๊ะนี่ยิ่งกว่านี้อีก ใช่ไหม และอาตมาได้พูดไม่ได้พูดเล่นนะอยากให้เพิ่ม เพราะว่าตอนนี้มันเป็นโอกาสที่จะแสดงความจริงต่อโลก ว่าคุณจะมีทองคำคุณจะมีเพชรนิลจินดาคุณจะมีน้ำมัน คุณจะมีอาวุธฆ่าคน คุณจะมีเครื่องเทคโนโลยีอันวิเศษเท่าไหร่อะ อันนี้แหละมันที่หนึ่งของโลก อาหารกินเข้าไปในท้องเนี่ย เลี้ยงชีวิตเนี่ยที่หนึ่งของโลก ไอ้พวกนั้นยังไงก็เป็นรอง ยังไงก็เป็นรอง แม้แต่เทียบที่สุดก็ไปอาหารพืชพันธุ์อาหารกับอาหารเนื้อสัตว์เนี่ย คู่นี้ก็คู่หนึ่ง รับรองว่าอาหารพืชพันธุ์อาหารนี่เป็นที่หนึ่งกว่าเนื้อสัตว์แน่นอน จริงๆพืชพันธุ์อาหารกับเนื้อสัตว์เนี่ย ไม่เอายากเอาง่ายๆคุณจะเลี้ยงสัตว์มากินกับคุณจะปลูกผักพืชมากินนี่อะไรมันจะเร็วกว่ากัน แค่นี้ก็ชนะขาดแล้ว <laughs> เขาได้เทียบกันแล้ว มีเคยได้ยินมา ว่าจะเลี้ยงสัตว์ตัวหนึ่งได้เนื้อสัตว์มา1 กิโล
ไป
<coughs> กับจะทำพืช1 กิโลเนี่ย ต้องใช้
ที่
องค์ประกอบ นะใช้อะไรก็ไม่รู้แต่พื้นที่และแรงงานหรืออะไรเนี่ยรวมเข้าไปได้ สูงกว่ากันถึง9 เท่า สูงกว่ากันถึง9 เท่า เพราะฉะนั้นก่อนจะได้เนื้อสัตว์มากินแล้วก็ได้ประโยชน์แค่นั้นน่ะ จึงมีโทษแฝงกว่าด้วย กับจะได้ไอ้นี่1 กิโลเท่ากันว่างั้นเถอะแล้วโทษกับโทษ มันต่างกันเนี่ย อันนี้ได้เร็วกว่าสะดวกกว่าโทษน้อยกว่า อะไรต่างๆนานาเนี่ยซับซ้อนพวกนี้ สถิติหรือข้อเปรียบเทียบพวกนี้เอาเถอะพิสูจน์กันไปนะต้องใช้เวลาหน่อยมันก็เพิ่มขึ้นนะทุกวันนี้ก็เพิ่มขึ้นแต่คนเนี่ยมัน คือสังคมไม่ใช่สังคมหรอกโลกกับของโลกเนี่ย มันโง่ลงโง่ลง มาถึงยุคนี้มันโง่มากมากมากครับ มันถึงไปทำสิ่งที่มันผิด มากกว่าสิ่งที่ถูกไง ว่าเราก็ต้องรื้อฟื้นดึงสิ่งที่ถูกคืนมา ให้เลิกสิ่งที่ผิดไปเรื่อยๆไม่ต้องเอาอะไรเราแก้ว่าไปยึดความรวยนะมันผิดเอาความจนนี่ถูก แค่นี้ก็ชัดเจนอยู่แล้ว แล้วมันก็ค่อยๆพอค่อยเข้าใจขนาดนั้นเนี่ยนะ คณะเศรษฐกิจ ของประเทศไทย ยังนะ ขนาดในหลวงร.9ตรัสไว้แล้วก็เอามายืนยันอย่างนี้นะแล้วเราก็พูดซ้ำทับ สนับสนุนคำตรัสในหลวงส่งเสริมแล้วเราก็ทำจริงด้วยไม่ใช่สนับสนุนเปล่าแล้วเราก็ทำด้วยนะทำตามที่ในหลวงตรัสนั่นแหละ เขาก็ยังไม่เห็นค่าเท่าไหร่เลยเขาก็ยังไม่ว่าจริงจัง นะเขาก็ยังไม่เห็นว่า มันจริงแล้ว มาจนมันเจริญกว่าเจริญยังไง มันซ้อนไง เจริญทางนี้มันไม่หวือหวามันไม่ได้ไปซื้อเวอร์ซาเช่มาใช้ได้นี่หว่า แล้วก็บอกก็จะบ้าไปซื้อทำไมเวอร์ซาเช่ โง่แต่ชัก เขามันซ้อนอย่างเงี้ย เขาก็ว่าเขาซื้อเวอร์ซาเช่นี่แหละเขาซื้อดีออนี่แหละยอดเยี่ยมกว่าพวกเองไปเอาของอะไรมาว่ามาใช้ดีไม่ดีไปเอาของบางสกุลมาซักสะอาดใช้อีกเอ้ย ของบางสกุลคือของเขาทิ้งแล้วคลุกขี้ฝุ่นขี้ไฟแล้วเอามาซักใช้ อะไรอ่ะของเขาทิ้งแล้วเอามาใช้ไอ้นี่ของเขาคิดใหม่นะ แปลกใหม่นะ ประหลาดนะอะไรงี้ต่างๆนานา แล้วบอกเราไม่ได้ตื่นเต้นไม่ได้ประหลาดอะไรหรอกคุณจะคิดอะไรใหม่เพราะทุกวันนี้เนี่ยของใหม่มันไม่จำเป็นแล้ว ของเก่านี่ก็เหลือเฟือแล้ว ปัจจัยสำคัญเกินมันเกินปัจจัยสำคัญไป เฟ้อจนไม่เฟ้อเฟ้อยังไงละ นะอันนี้ก็ ยากที่เขาจะเข้าใจเพราะเขาหลงความใหม่ความแปลกความอวดความอ้าง ค่านิยมของแฟชั่นอะไรต่างๆนั่นนะสารพัดที่เขาโง่ๆกัน นะ เพราะงั้นไอ้คำสรรเสริญที่ถามมาว่าสิ่งชั่วแต่เราก็ทำก็รับอยู่เราก็ต้องรู้ความจริงว่าเขาสรรเสริญนั้นคือเขาพูดความจริง สิ่งที่ควรยกย่อง แล้วเขามาสรรเสริญเราอย่างนี้เป็นต้นถูกต้องไหมตรวจสอบ ถ้าเขาแกล้งยกยอเราเราไม่ได้เป็นจริงอย่างที่ว่านี้คุณก็รู้แล้วเอ้ยมาแกล้งยอฉัน ให้ฉันหลงให้ฉันเลอะเทอะไปอีก คนที่หลงคำยอนี่ จะเสื่อมนะตกต่ำนะ แม้แต่มีจริงและคุณก็หลงความจริงยังต่ำเลย ยังเสื่อมได้เลย หลงยึดความจริงแล้วก็พองพยองหรืออะไรจะขึ้นมามันก็ยังเสื่อมเลย เพราะงั้นรู้ความจริงตามความเป็นจริงแล้วก็จบ เอาละ แล้วก็ทำสิ่งที่มันจะดียิ่งกว่านี้ดีที่ดีเขาชมนี่ดีจบหรือยัง ถ้ายังดีไม่จบเอาอีก เอาให้มากกว่านี้ ถ้าดีจบแล้วก็ทำดีใหม่ดีอื่นอีกดีนี้จบแล้วคุณก็จะต้องรู้ความจบ เช่นว่าคุณหมดอาสวะในเรื่องนี้แล้ว คุณก็ต้องรู้ว่าคุณจบแล้วคุณจะไปเสียเวลาไป ขยำอึอยู่อีกทำไม มันจบแล้ว ไอ้สิ่งที่ยังไม่มีจะทำอีกก็มีอีกเจ้าผู้เจ้าก็ตรัสในอภิณหปัจจเวก สิ่งที่ กายกรรมวจีกรรมที่ดีกว่านี้ยังมีอีกก็ทำต่อไปในสมมุติสัจจะอันนั้นมันจบแล้ว สมมุติมันมีอีกก็ทำให้สมมุติใหม่ คนที่จบอรหันต์เนี่ย สัจจะมันจบ นะมันเหลืออันใหม่ที่มันเป็นของอื่นที่เอามาเรียนรู้ที่คุณจะอยู่ในโลก แล้วเราก็จะได้รู้ความจริงและเราจะช่วยคนอื่นเขาได้อีกต่อไปก็เป็นคนที่มีประโยชน์กับคนอื่นต่อไป เอาละ นะสิ่งชั่วสิ่งดีนะก็รู้ความจริงตามความเป็นจริงกันแล้วกัน